อาร์มแคสเตอร์เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องให้เพื่อนผมครับ คนนี้ครับ คนนี้เขารีวิวของครับ ครับ
มาพบกับ channel ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมาทำกับการรี
ดูครับ เขาก็รีวิวไปเรื่อยนะครับ เขารีวิวเกี่ยวกับของแล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ เพื่อนผมชื่อนาเดียนะครับ นี่ครับเขาก็รีวิวของไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับ ผมก็ติดตามเขาอยู่นะครับ มีรีวิวของแจกมีกิจกรรมนะครับ นี่เรียนอยู่นะครับ นาเดียประกาศกิจกรรมจากประเทศนะครับ เขาก็จะแจกของนะครับ เขารีวิวได้ดีครับ รีวิวสนุกครับ เราให้ดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
คะนะคะเดี๋ยวไม่เป็นพีของไอบูมนะคะ
ครับนิดเดียวนะครับ
มาพบกับ
สำหรับคลิปนี้เป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์นะครับ อยากให้ผมไปโปรโมทของใครก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ